สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามิหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เมื่อวานนะคะ น้องสาวโซ่ให้เข้าอยู่คู่เดียวนะทุกคนน้อยพิเศษนะคะ เก้าสาม เนาะ เก้าสาม นอกนั้นก็คือหลุดหมดเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องสาวโซ่ไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะ ลงเป็นแนวทางให้นะคะ วันนี้ไม่สะดวกนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวที่ชื่นชอบคือ สี่เก้า สี่หก นี้เป็นตัวกลับนะทุกคน แต่ว่าหนูคำนวณได้เจอ เจอ สี่เก้า นะคะ สำหรับชุดเด่น ไว้ก่อนนะคะ เอาชุดเน้นไปก่อนนะคะทุกคน ก็จะเป็น สองสามนะคะ สองสาม แล้วก็แปดเก้านะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นก็จะเป็นสามแปดนะคะ สองหนึ่ง นะคะ แล้วก็เจ็ดสองนะคะ ที่จริงเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มาคือมาหลุดคือหลุดนะคะ เราต้องแบบอืมไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากนะคะเนาะพี่พี เอฟ ซี บอกเอาตัวที่ชื่นชอบนะคะ พอนะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะ เข้าได้นะคะ S ตัวเล็กนะคะ S O นะคะ W นะคะ S นะคะ O นะคะ P ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ A ตัวเล็ก R นะคะ O Y นะคะ ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ ทุกคน แล้วบอกว่ามาจากน้องสาวโซ่นะคะ ทุกคน มาจากน้องสาวโซ่นะคะ หนูจะได้ดึงเข้าบ้านนะคะ ทุกคนนะ พอเป็นบ้านสำรองน้องสาวโซ่นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า